สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่องเติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลก็เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลงการแข่งขันนะครับ ช่องของผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นั้นบวกกับแนวทางการจัดแฟนตาซี ก็ week นี้เริ่ม พร้อมกันเลยนะครับ วันเสาร์5ทุ่มเอ้ยวันเสาร์4ทุ่มเตะพร้อมกัน 5 คู่เรามาไล่เรียงกันไปเลยนะครับ คู่แรก บอร์นมัธเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ คู่นี้ถือว่าน่าดูสุดๆ น่าดูจริงๆนะครับ เป็นสมัยเมื่อฤดูกาลที่แล้ว คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่ผ่านมองผ่านใครก็ไม่อยากมองใครก็ไม่อยากชม แต่วินาทีนี้ตอนนี้คู่นี้น่าดูสุดๆนะครับ คือ เป็นทีมฟอร์มดีมากๆให้คำว่าต้องใช้คำว่าดีมากๆ เท่ากันทั้ง2ทีมเลยนะ เจ้าบ้านบอร์นมัธไม่แพ้ใครมา 10 นัดรวด 10 นัดหลังในลีกพวกเขาไม่แพ้ใครเลย ส่วนทีมเยือนฟอเรสต์8นัดหลังชนะ 7 เสมอ 1 แล้ว 1 นัดที่หลุดเสมอก็คือการเล่นกับลิเวอร์พูลจ่าฝูง ก็สถิติแบบนี้มันก็สุดๆแล้วนะมันก็ถือว่าสุดๆแหละ ทีนี้ พิจารณ์คู่นี้เป็นยังไง คู่นี้ผมบอกเลยว่าผมชอบทั้ง2ทีมนะ คือฟอเรสต์ชอบมานานแล้วชอบมาเยอะเลยล่ะ ส่วนบอร์นมัธก็ชอบมาหลายนัดแล้วจนถึงวันเจอนิวคาสเซิลคิดว่าน่าจะลำบาก แต่สุดท้ายยิงนิวคาสเซิลสบายเลย บอลคู่นี้นะครับ2ทีมผมมองในใจผมมองว่าเล่นคล้ายกันมากๆนะครับ เล่นเหนียวแน่น จ่ายบอลแม่นเหนียวแน่นในแดนตัวเองนะครับ แล้วก็อาศัยจังหวะฉาบฉวย โต้กลับเร็วๆนะครับ เข้าไปทำประตู มีความคล้ายกันแหละ ส่วนจุดแตกต่างนะครับ บอร์นมัธจะเข้าไป press ค่อนข้างเยอะ press ในแดนคู่แข่งมากกว่าฟอเรสต์นะครับ ส่วนฟอเรสต์ ก็จะตั้งรับในแดนตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ แต่จุดแข็งของฟอเรสต์ที่มีมากกว่าบอร์นมัธก็คือเกมรับฟอเรสต์เหนียวกว่าแน่นกว่าในความคิดผม สรุป คุยไปตั้งนานสรุปคู่นี้เป็นยังไงนะครับ ต้องบอกว่าเลือกยากจริงๆ มีโอกาสเสมอกันสูงมาก แต่จะ ให้ผมฟันธงเลือกไปทางที่ทางใดที่ทางหนึ่งนะครับ ขอเชื่อในความเหนียวแน่นของกองหลังนอตติงแฮมฟอเรสต์มองว่าคู่นี้นอตติงแฮมฟอเรสต์จะไม่แพ้และยิงกันไม่เยอะนะครับ ในแฟนตาซี เลือกยากนะเลือกยากมากด้วยความที่2ทีมนี้มันเป็นทีมเลือกยากคือ1แนวรับมันก็ เลือกง่ายแหละผมมองว่าไม่โดนแกงนะครับ แต่บอลอย่างนี้มันจะมีโอกาสเก็บ clean sheet กันไหมส่วนแนวรุก2ทีมนี้ข้อเสียของ2ทีมนี้คือเป็นทีมที่มีนักเตะทำคะแนนในแฟนตาซีกระจัดกระจายกันนะครับบอร์นมัธก็เพียบฟอเรสต์ก็อย่างที่เรารู้นะครับเยอะแยะมากมาย คู่นี้ผมมองว่าในแฟนตาซีไม่น่าเลือก แต่ถ้าจะ อยากหาฉีกจริงๆในคู่นี้ในกรณีที่ใครจะส่งทีมและฉีกนะครับ ผมขอแนะนำไปที่หลังฟอเรสต์ละกันอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าจากจะเลือกอยากจะเล่นยิงคู่นี้มันกระสันมันจะต้องเล่นให้ได้คู่นี้ต้องมีนักเตะพี่เติ้ล หานักเตะคู่นี้ผมหน่อยผมอยากได้จริงๆก็เอาไปนะครับหลังฟอเรสต์ ถัดไปไบรตันเจอกับเอเวอร์ตัน ไบรตันนะครับพอได้ตัวหลักหลายๆตัวทยอยกลับมาพวกเวลเบก ซอรี่มาร์ท ฟอร์มก็กลับมาดีเลยนะครับก็ ถือว่าดีละ2นัดหลังเล่นกันเนียนกริบเลยนะครับทั้งวันที่บุกชนะอีวิทแล้วก็ บุกชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นๆเล่นดีเข้าตากรรมการเลยนะครับ ครองบอล pressing ก็ดีจ่ายบอลพื้นที่แคบๆก็แม่นนะครับเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆเวลาโดน press ก็ทำอีกจ่ายบอลเท้าสู่เท้าก็แม่นนะครับ ได้เล่นในบ้านแล้วกลับเล่นในบ้านเจอกับเอเวอร์ตันที่ชนะสเปอร์มา 3-2 บอกนะครับที่ชนะได้ก็เพราะว่าเจอสเปอร์ ไก่ป่วยนะครับช่วงที่กำลังป่วยแถมเล่นในบ้านนัดนี้ออกมาเยือนไบรตัน เล่นไม่ต้องดีมากครับเล่นสัก 70-80% จากวันที่ชนะแมนยูเอเวอร์ตันก็ไม่รอดแล้วนะครับคู่นี้ไบรตันเหนือกว่ามองเห็นได้ชัดนะครับฟุตบอลเท้าสู่เท้าของไบรตันเหนือกว่าเอเวอร์ตันเยอะแยะนะครับไบรตันจะเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันได้ดีไม่ดีเก็บ clean sheet ด้วยนะครับด้วยความที่กองหน้าเอเวอร์ตันมันไม่ได้ดีเดอะไรหรอกครับที่ยิงสเปอร์ได้3ลูกเพราะสเปอร์มันหมูจริงๆนะครับวันนั้น คู่นี้ ไบรตันชนะในแฟนตาซี ชอบแนวรับไบรตันนะครับฟันลูเก้นลงแน่ๆนะครับเอสบินานมีโอกาสลุ้น return หรือถ้ามันราคาสูงเกินไปอยากได้เต่าคนนี้ก็ฟานเฮกเคนดูอิสดังไบรตันน่าเลือกในแนวรับนะครับแนวรุกก็ไปเลยครับมิโตมะเจ้าเปโดผมชอบเปโดมากกว่าเบเบกนะครับผมมองว่าร่างกายเจ้าเปโดดีกว่าเวลเบกแล้วแถมได้ลุ้นจุดโทษด้วยอันนี้ก็เป็นคู่ที่2ผ่านไป ถัดมาจ่าฝูงทีมรักลิเวอร์พูลเจออีฟวิดคู่นี้สบายๆเลยครับบอกเลยสบายๆจริงๆแม้จะเพิ่งผ่านเกมยุโรปมาแต่คุณภาพนักเตะต่างกันบานเบอร์ต่างกันมหาศาลเหลือเกินนะครับลิเวอร์พูลชนะแน่ครับปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ ตรงนั้นว่าชนะเท่าไหร่นะครับปัญหาอยู่ที่ว่าในแฟนตาซีจะจัดยังไงนะครับแน่นอนว่าแหมมันติดขัดนิดนึงนะมันติดใจผมเหลือเกินนะครับโมเมซาร่าลงเล่นเต็มเกมเลยนะครับในวันที่เปิดบ้านชนะดิว 2-1 ไม่เข้าใจอันนี้ซอสมากนะครับคือโอเคต้องการความต่อเนื่องต้องการทำสถิติแต่จำเป็นว่าซาร่าเต็ม90นาทีขนาดนั้นเลยเหรอนะครับก็สุดท้ายซาร่าลงเต็มเกม ถามว่าเหนื่อยไหมก็ต้องเหนื่อยแล้วครับแต่ถามว่าเลือกไหมก็ต้องเลือกครับซาร่าลิเวอร์พูลเจออีวิทจะไม่เลือกได้ไงครับ1ซาร่า2แนะนำนะครับคู่นี้ลิเวอร์พูลในแฟนตาซีใส่3ไปเลยนะครับควรต้องใส่3ตัวละ2โคดี้กักโปนะครับคิดผมนะครับในกลางสัปดาห์โดนพักตัวสำรองได้พักมาเต็มๆนัดนี้หน้าเป้า หรือไม่ก็เล่นหน้าซ้ายนะครับกักโปลงแน่ๆครับซาร่ากักโปตัวที่3จัดยากในความคิดส่วนตัวผมเองนะครับ ระหว่างหลุยส์ดิอาร์ตกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนราคาใกล้เคียงกัน2ตัวนี้เลือกใครดีนะครับก็ผมมองว่า เลือกใครก็ได้นะครับราคาใกล้เคียงกันนะครับก็แล้วแต่ เพื่อนๆเลยครับตัวนี้จัดเลือกใครตัวที่3นะส่วนความคิดผม ถ้าจัดลิเวอร์พูล3ตัวไปเลยนะครับแล้วกลาง5ตัวยังเหลือที่ว่าง1ตัวผมจะเลือกดีอาร์ตก่อนเทรนต์นะครับ แต่ถ้ากองกลางมันครบแล้วนะครับก็ต้องใส่กองหลังผมก็จะเป็นไปเทนคือที่ผมเลือกดีอาร์ตก่อนเทนผมมองว่าก็อย่างที่บอกหลายๆคลิปว่าเทนโอเคก็ clean sheet ได้6ดีอาร์ตก็ได้3แล้วนะครับมันก็ได้ลุ้นแค่3แต้ม assist หนึ่งก็เท่ากันแล้วนะครับแล้วบอลในอีสวิตมันมีโอกาสแล้วครับที่ทั้งเทนทั้งดีอาร์ตจะทำคะแนนได้ คู่นี้ผมว่าลิเวอร์พูลชนะขาดและ clean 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 แล้วครับลิเวอร์พูลจะกลับมา clean sheet นัดนี้ได้แน่นอนนะครับ ส่วนในแฟนตาซีเจาะจงไปเลยนะครับ ซาร่ากักโปตัวที่3ดีอาร์ตหรือว่าเทรนเดอร์อาร์โนยอมไป ลดนักเตะทีมอื่นใช้ตัวต่ำราคาต่ำจากทีมอื่นนะครับเพื่อใส่ตัวแพงของลิเวอร์พูลใน week นี้น่าจะเป็นผลดีมากกว่า คู่ที่4เซาท์แฮมป์ตันเจอกับนิวคาสเซิล เหมือนเดิมครับผมก็มาหมุนคู่เมื่อกี้เลยนะครับสบายๆครับเซาท์แฮมป์ตันมันเตะให้ครบโปรแกรมไปงั้นแล้วครับไม่มีโอกาสที่ จะรอดตกชั้นเลยนะพอแต่ในความคิดผมนะ ฟอร์มไม่ดีสกอร์ก็ไม่ดีผลงานการแข่งขันก็ไม่ดี เตะไปท้อไปเหนื่อยไปเองครับส่วนนิวคาสเซิลนั้นล่าสุดงามหน้าครับเจอบอร์นมัธบุกมายิงคาบ้าน 4-1 ก็เข้าใจได้เกมบอลมันโต้แล้วแม่นนะครับแล้วหลังนิวคาสเซิลพลาดง่าย มานัดนี้ผมบอกเลยครับใครเจ็บใครช้ำจากไหนมาเจอเซาทำได้หมดนะผมมองว่านิวคาสเซิลบุกมายิงเซาท์แฮมป์ตันได้แน่ครับ ชนะผมว่าชนะแล้วมีโอกาสเหมือนคู่ลิเวอร์พูลเลยครับชนะขาดและ clean คือเซาเล่นในบ้านครับชอบแพ้ใครเยอะๆตลอดเลยครับแพ้ไก่5ลูกแพ้เบรนท์ฟอร์ด5ลูกเล่นในบ้านชอบทะเลอะทะล่านะครับ สร้างเกมบุกใส่เขาทั้งที่ตัวเองไม่มีอะไรเลยนะครับ พอเล่นเกมยืนอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวเล่นในบ้านทำเป็นซ่าทำเป็นเก๋าเจอทีมแนวรุกคมๆบุกมายิงตายเห็นเป็นประจำนะครับเจอสเปอร์ยิงไป5เจอเบรนท์ฟอร์ดยิงไป5นัดนี้เจอนิวก็มีโอกาสยิงได้ 2-3 ลูก 4 ลูกมีโอกาสเหมือนกันครับคู่นี้นิวคาสเซิลบุกมาชนะ ในแฟนตาซีแนวรับน่าเลือกนิวคาสเซิลเหมือนกันนะมันถูกมากนะครับวิสฮอลกับไอ ติโนลิฟลามินโตนะครับค่าตัวมันถูกทั้งคู่เลยนะครับแล้วการันตีตัวจริงด้วย ผมมองว่านิวคาสเซิลน่าเลือกแนวรับแต่หนึ่งคนที่จำเป็นต้องมีใช้คำว่า must have นะครับต้องใส่ในแฟนตาซี week นี้นะครับอเล็กซานเดอร์อีซักผมบอกเลยว่าจำเป็นต้องใส่จำเป็นต้องมีนะครับอีซักเป็นหนึ่งตัวที่คุณจะต้องมีในแฟนตาซีทีมของคุณนะครับแบบราย week นะคู่นี้นิวคาสเซิลชนะขาดครับ คู่4ทุ่มคู่สุดท้ายเป็นวูฟเวอร์แฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์เจอกับอาร์เซนอลวูฟนี่ก็ แย่ต่อเนื่องเลยนะครับดูหาทางกลับมายากจริงๆนะครับ เกมรับเสียง่ายเกมรุกยิงใครยากเบื่อช่วงหลังมาจัดคุณย่า ไม่ลงตัวจริงไม่ออกสตาร์ทตัวจริงมาหลายนัดแล้วนะครับตั้งแต่ติดโทษแบนกลับมาก็ไม่ได้เป็นตัวจริงเลยแล้วยิ่งมีข่าวว่า มีโอกาสย้ายทีมสมมุติว่าไม่ลงนัดนี้โหงานอาร์เซนอลสบายเลี่ยงเลี้ยงยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะครับ แม้ว่าจะเพิ่งลงเตะในฟุตบอลกลางยุโรปกลางสัปดาห์มาแต่ผมมองว่าเหนื่อยไม่เยอะ คือบอลมันเหนือเขามากนะครับได้แต่ครองบอลไปสบายๆนะครับไม่ตรงโดนปะทะอะไรมากมายไม่ได้เล่นเกมอะไรนะครับเล่นไปตามเกมยิงได้ก็ยิงยิงไม่ได้ก็มาตั้งเกมใหม่ฟุตบอลอาร์เซนอลไม่ได้เหนื่อยมากมายนะครับในเกมยุโรปกลางสัปดาห์ที่เจอกับดินาโมซาเกร็บ คู่นี้อาร์เซนอลน่าจะชนะ และก็มีโอกาส clean sheet ด้วยนะครับ แต่ถามผมระหว่างอาร์เซนอลนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลทีมไหนมีโอกาสเก็บ clean มากสุดผมมองว่าลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลมีโอกาสเก็บ clean sheet มากกว่าอาร์เซนอลนะ คู่นี้อาร์เซนอลจะเป็นหนึ่งทีมที่ยิงวูฟได้มากกว่า2เม็ดนะครับ แนวรับก็คงจะต้องไประยะมากันเยสแนวรุกฮาแวร์ตอีกแล้วนะครับไม่รู้เป็นอะไรชอบฮาแวร์ตอีกแล้วชอบทีไรไม่เคยทำแต้มนะครับ ผมชอบฮาแวร์ตนะผมมองว่ามันเป็นตัวพักบอลข้างหน้านะครับพักมาให้เพื่อนพักมาให้เพื่อนพลิกไปยิงได้เล่นลูกโหม่งดีนะครับฮาแวร์ตควรจะมีคะแนนในการเล่นกับวูฟ และอีกอย่างหนึ่งฮาแวร์ตเมื่อคืนที่เล่นในฟุตบอล UCL นะครับเปลี่ยนตัวออกมาเร็วกว่าตัวอื่นเขาเลยในผู้เล่นแนวรุกนะครับก็ ชอบอาร์เซนอลแล้วก็ถ้าเลือกมาแนวรุกหนึ่งตัวผมเลือกไคฮาแวร์ตครับ คู่ดึกเที่ยงคืนครึ่งวันเสาร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับเชลซีเมื่อคืนซิตี้แพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงแบบงงๆเลยนะครับแพ้ไป 2-4 ทั้งที่นำก่อน 2-0 เรียกว่าเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินนะครับ ชัดเจนครับซิตี้เจอทีมแข็งทีมที่เล่นเกมรุกเร็วๆนะครับออกด้านข้างมีนักเตะริมเส้นด้านข้างที่มี speed ต้นเร็วๆนะครับซิตี้ตายทันทีเห็นมาหลายนัดแล้วนะครับเชื่อละว่า สองฝั่งของซิตี้ไม่ว่าจะเล่นหลัง 4 หลัง 3 นะครับเจอทีมที่มีริมเส้นจัดจัดจี๊ดจี๊ดซิตี้เกิดปัญหานัดนี้เจอเชลซีบอกเลยว่า งานยากครับผมมองว่างานยากเลยครับเมื่อวานเจอเปแอสเช บาโคล่าลากกระจุยเดมเบเล่ลากกระจายนะครับฟุตบอลชัดแล้วครับหลายนัดแล้วที่ซิตี้เจอฟุตบอลแบบนี้เล่นงานนะครับผมว่าเจอแน่ครับเจอเชลซีแม้จะเล่นในบ้านนะครับ แต่ความฟิตน้อยกว่าเชลซีก็จะมีผู้เล่นที่ฟิตมากกว่านะครับบวกกับฟอร์มของซิตี้ที่เห็นได้ชัดแบบนี้นะครับแม้เกมจะออกมาดีขึ้นผลการแข่งขันเก็บการแข่งขันได้ดีขึ้นแต่ จุดอ่อนของพวกเขายังเห็นชัดขนาดนี้ผมมองว่ามันเป็นจุดอ่อนของซิตี้มันดันเป็นจุดแข็งของเชลซีพอดีริมเส้นของเชลซีมันมีความจัดจ้านทั้งปีกแนวรุกทั้งแบ็คนะครับผมบอกแล้วนัดนี้ มีโอกาสที่จะไม่ชนะเชลซีมากๆในความคิดผมนะครับคู่นี้ผมมองว่า แมนซิตี้ชนะเชลซีไม่ได้ครับผมมองว่าเสมอ 1-1 ส่วนในแฟนตาซีขอผ่านเลยนะครับเพราะพวกนักเตะ2ทีมนี้มันแพงจัดนะครับถ้าเลือกไปมันเสียโควต้าเสียงบประมาณในการเลือกจริงๆครับคุณคิดว่าฮาแลนด์จะยิง2ยิง3ยิง2มาไม่ได้นะครับตัวอื่นก็ยิง2ได้คุณคิดว่าฮาแลนด์จะยิง3ใส่เชลซีหรอหรือพาเมอร์จะยิง3จะใส่ ซิตี้ได้เหรอคู่นี้ด้วยค่าตัวนักเตะระดับนี้นะผมไปทีมอื่นแน่นอนนะครับแต่ถ้าให้ผมเลือกระหว่างพาเมอร์กับฮาแลนด์ถามผมว่าชอบใครมากกว่าใน2คนนี้นะครับสำหรับคู่นี้ผมชอบพาเมอร์มากกว่าฮาแลนด์ ข้ามมาวันอาทิตย์คริสตัลพาเลซเจอกับเบรนท์ฟอร์ดไม่แพ้ใครมายาวนานเลยนะครับ หลายนัดเดี๋ยวนะ6นัดหลัง แถม3นัดหลังชนะรวดนะครับฟอร์มกำลังมาเลยนะครับสำหรับคริสตัลพาเลซเล่นดีเก็บผลการแข่งขันที่ดี ส่วนเบรนท์ฟอร์ด9นัดหลังชนะนัดเดียว โอ้ถือว่าแย่สุดนะครับแย่จัดๆเลย9นัดรวมทั้งในบ้านนอกบ้านเลยนะครับชนะนัดเดียวถามว่าชนะใคร ชนะเซาแทมตันก็ถ้าไม่ใช่เซาเบรนท์ฟอร์ดชนะไม่ได้นะครับคู่นี้ชื่อชั้นดูสูสีแต่พอลงไปเล่นแล้วผมบอกเลยว่าคนละเรื่องครับคนละเกรดกันแล้วนะครับวินาทีนี้ครับช่วงนี้นะผมมองว่าเบรนท์ฟอร์ดสู้พาเลซไม่ได้เลยนะครับคู่นี้พาเลซจะชนะแบบไม่ยากเลยนะครับผมมองว่าชนะสบายๆเผลอๆยิงเยอะด้วยนะความคิดผมเบรนท์ฟอร์ดถ้าโดนแล้วถอดมีสิทธิ์โดนยิงเยอะเลย แนวรับพาเลซไม่เลือกหลักเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดมันมีวิซ่ามีเอมบูโมนะเลือกแนวรุกดีกว่าครับมาเตต้าเอเซ่2ตัวนี้ หลับหูหลับตาเลือกไปสักตัวหนึ่งหรือเป็นทีมฉีกเลือก2ตัวยังไม่น่าเกลียดเลยนะครับคู่นี้ พาเลซชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ไม่ยากครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งสเปอร์เจอเลสเตอร์สเปอร์ถ้านับเฉพาะในลีกนะครับสเปอร์ไม่ชนะใครมา6นัดแล้ว6นัดในลีกหลังสุดสเปอร์ชนะใครไม่ได้เลย ส่วนเลสเตอร์สเปอร์ใช่สเปอร์6นัดหลังในลีกนะครับไม่ชนะใครเลยครั้งล่าสุดที่ชนะเป็นการบุกชนะ เซาแทมตันก็เซาอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนเลสเตอร์สบายสวยๆเลยครับสถิติแดงเถือกมาเลยแพ้รวด7นัดในลีกนะครับ7นัดติดแพ้รวดเลยนะครับเลสเตอร์เป็นอีกหนึ่งทีมในใจผมเลยนะครับเจอกับใครก็จะสวน เลสเตอร์เลยจะใส่แนวรุกทีมตรงข้ามเลยนะครับ คู่นี้ แม้สเปอร์ฟอร์มจะไม่ดีแต่ถึงเวลาต้องชนะเลสเตอร์ก็ควรจะต้องชนะเล่นในบ้านเจอทีมอ่อนแบบนี้สเปอร์ควรจะกลับมาได้และผมเชื่อว่าทำได้นะครับคู่นี้สเปอร์จะชนะเลสเตอร์แบบยิงเยอะอาจจะไม่ clean แต่ชนะและยิงได้มากนะครับผู้เล่นแฟนตาซีก็ซอนเฮิงมินกับคูรูเชฟกี้ถ้าถามว่าเลือกซอนแล้วตังไม่เหลือพอจัดลิเวอร์พูล3ตัวหรือว่าขาดอิซักไปผมตัดทิ้งเลยนะครับผมไปคูรูเชฟกี้เลยนะครับ ผมมองว่าวินาทีนี้ซอนกับคูรูลงไปเล่นแล้วโอกาสทำคะแนนในแฟนตาซีไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคู่นี้ชอบสเปอร์ แอสตันวิลล่าเจอกับเวสต์แฮม คู่นี้เป็นหนึ่งคู่ที่ดูว่าไม่น่าจะเป็นงานยากเลยนะครับผมมองว่าเจ้าบ้านวิลล่านะครับช่วงหลัง ฟอร์มดีเลยนะครับ แม้จะแพ้ในเกมยุโรปล่าสุดมาแต่ในลีกไม่แพ้ใครมา4นัดติดแถมเวสต์แฮมปัญหาตัวเจ็บลุมเล้าแบบนี้นะครับออกมาเยือนวิลล่าด้วยผมมองว่าเสร็จทันทีนะครับเสร็จเลยมีโอกาสแพ้วิลล่าค่อนข้างสูงคู่นี้ผมมองว่าวิลล่าน่าเลือกแนวรับในแฟนตาซีนะเลือกแนวรับวิลล่าได้ครับแนวรับวิลล่ามันเลือกง่ายโอกาสโดนแกงยากนะครับก็เลือกแนวรับวิลล่าได้สำหรับเป็นตัวทีมฉีกนะครับบวกโอลี่วัตกิน ถามผมว่าชอบขนาดไหนวัตกินชอบน้อยกว่าคูรูด้วยซ้ำไปนะไม่ต้องมาเทียบกับพวกอีซักหรือ3ตัวของลิเวอร์พูลนะครับวัตกินเนี่ยผมชอบน้อยมากกว่าคูรูเชฟกี้ด้วยซ้ำไปนะครับผมมองว่า game time วัตกินไม่ดีมีโอกาสโดนดูลานเปลี่ยนตัวเข้าดีไม่ดีหลุดสำรองด้วยซ้ำไปเป็นไปได้นะครับคู่นี้ผมมองว่าแนวรับวิลล่าน่าเลือกกว่าแนวรุก ปิดท้ายที่ฟูลแลมเปิดบ้านเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟูลแลม เล่น 11 นัดหลังสุดหลุดแพ้แค่นัดเดียวนะโอ้โหฟูลแลม 11 นัดแพ้นัดเดียวเลยขณะที่แมนยูไว้ใจไม่ได้เลยนะครับประจำเป็นประจำเลยนะครับบุกชนะเสมอทีมใหญ่ แล้วก็มาแพ้ไบรตันมันจะมีลางสังหรณ์มีทรงไปตั้งแต่วันที่ชนะเซา 3-1 แล้วครับจะไปแต่วันนั้นแล้วแหละ แต่เซามันแย่คุณภาพมันต่ำพอเจอไบรตันที่เกรดบอลสูงขึ้นมาหน่อยแมนยูก็ไปสบายเลย แพ้ไบรตันแบบชัดเจนนะครับฟุตบอลเท้าต่อเท้าสู้ไบรตันไม่ได้เลยนะครับเอาแค่ส่งบอลใกล้ๆกันส่งแล้วเพื่อนวิ่งไปรับต่อบอลในแดนนะครับยังทำสู้ไบรตันไม่ได้นัดนี้ไปเยือนฟูแลมที่มีการเล่นคล้ายๆไบรตันเลยนะครับ เผลอๆจะดีกว่าด้วยซ้ำไปเหนียวแน่นกว่าด้วยซ้ำไปผมว่าแมนยู เหนื่อยอีกอะเหนื่อยชนะไอ้เรื่องชนะเนี่ยผมมองว่าแต่คืนยากทำไม่ได้หรอกลุ้นแค่ว่าแพ้หรือเสมอแค่นั้นพอดีกว่านะครับคู่นี้ ฟูแลมจะไม่แพ้แมนยูดีไม่ดีจะชนะได้ด้วยนะครับในแฟนตาซี อีโวบี้แล้วกันนะครับกองกลางราคาไม่ถูกมากลุ้น clean sheet ได้ด้วยนะครับแนะนำอีโวบี้สำหรับคู่นี้จบ10คู่ แนวรับ เลือกมาเป็นทีมนะก็ลิเวอร์พูลอันดับ1นิวคาสเซิลอันดับ2ไบรตันอันดับ3วิลล่าอันดับ4มาถึงทีมที่จัดในแฟนตาซีแอปผู้ดีนะครับก็ขิงไปชนะมา2นัดรวดนะครับพอ2นัดหลังล่าสุดเรียบร้อยไม่ได้ใกล้เคียงครับ แพ้2นัดติดเลย2 week ติดแล้วที่ไม่ได้ลุ้นอะไรเขาเลยนะครับก็แพ้แบบสบายๆกลับมาสู่ฟอร์มที่เป็นจริงของผมแหละ 3-4-3 ผู้รักษาประตู เลยย่ากองหลังกาเบรียลมากันเยสคู่นี้จากอาร์เซนอลนะครับ กองหลัง2ตัวลุยส์ฮอลกับ ติโนลีฟลามินโต2ตัวนี้จากนิวคาสเซิลนะครับกลาง4ตัวโมเมดซาร่าลุยดิอาร์ตเดยันคูลูเชฟกี้เอเบเรเซ่เอเซ่ตัวนี้จากคริสตัลพาเลซ กองหน้า3ตัวนะครับคอดี้กักโปอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็ไคฮาแวตก็เรียบร้อยนะครับชอบมากทีมนี้นะครับปีนี้จัดตัวออกมามีความรู้สึกว่าเฮ้ย แม่มันจัดเก่งมันจัดสวยนะผมคิดว่าได้ลุ้นแหละทีมนี้ในแอปผู้ดีแฟนตาซีนะครับผมมองว่าวีนี้เจอกันก็สุดท้ายฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตาม ช่องเติ้ลอู๋กูรู้ฟุต